สวัสดีครับวันนี้ผม Mister J H Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่า สอนสร้าง อะไรครับ ว่า เครื่องยิงธนู เครื่องยิงธนูไฟแบบอัตโนมัตินะครับ อ่า อุปกรณ์ ธนู ลูกธนู redstone แล้วก็ redstone torch คันโยก ก็บล็อกอะไรก็ได้มา แล้วก็ลาวา แค่นี้ครับ ได้แล้วเรียบร้อย วางบล็อกไปสองบล็อกเงี้ยครับ แล้วก็วาง redstone torch ไว้ ทางหน้าทางหลังนะมันจะได้อย่างนี้ เอา redstone วางขั้นกันอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ย มันจะดับดับติดติดอย่างเงี้ย เออลืมอีกอย่างหนึ่งครับ ลืมอีกอย่างหนึ่ง อะไรวะ โดเพนอะไรเนี่ยแหละ เปิดอะไรเนี่ยแหละ ไว้แล้วถ้าเสียงไม่ค่อยดังนะ นี่ใส่ไปแล้ว ข้างล่างอ่ะ โอ้ย เอาประมาณนี้แหละ อ่า เราต้องกั้นไปอีกชั้นหนึ่งนี่ว่า ไม่งั้นถ้าเราวางลาวาไปมันจะไหลออก เอ้ย ใส่ เอ้ย ธนูไม่ต้องใช้ ใช้แต่ลูกธนู ลืมไปครับ ใส่ลูกธนู ก็ วางลาวา ข้างบนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เมื่อกี้ผมวางผิด ตึก วางไป ผมขอหยิบดาบเพื่อให้มันกดง่ายนะครับ อ่ะ นี่ นี่ นะครับ เลื่อนลงมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอแก้อะไรสักหน่อยนะครับ นะครับ ต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับ นะครับ มันเป็นธนูไฟครับ พอมัน ยิงผ่านลาวา มันก็จะกลายเป็นธนูไฟครับ ธนูหมดมันก็จะกลายเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ อ่า เราใช้พวกแบบยิงซอมบี้ ใช้เป็นซอมบี้ก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ย กดเงี้ยหยุด เนี่ยดำเนินต่อ นะคอยดูเดี๋ยวจะ สร้างซอมบี้ให้ดูครับ ไข่ซอมบี้ก่อน ไม่แน่ใจนะ มันจะหลุดมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไข่ที่เราใช้ก็คือไข่แม่มดนะครับ ไข่หรือไข่วิสนะครับ ไปแล้ว เอาแล้วเรียบร้อย สปาวไข่วิส ป้าบก็ให้ มันจะมาเกิดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็จะกินยาฮิวเลือดครับ เพราะมันไม่ยอมให้ตัวมันตายหรอกครับ ถ้าเราตีแบบรัวๆแบบฮิวเลือดไม่ทันก็จบกันแล้วครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ มาสอนแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ